สมบัติพญานาคจะขินคุณงนาทิศสีไทยสดมหิสีสมบัติโดยคุณติปคุณสุมาหมดนมูนกับนิท่านเรือจับป่าสีตนต่อได้่องเลยครับหลับคาสองเสียงจ้งอ่อนสมมาทิพมางอนยันซุ้มเจ้าได้เหลื่อมลายเด้รอด ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมนี่แสนปราพเติมยังจำได้เม่ยบ่ใครโอ้ยว่าอีเธอเด้อน้องไอ้บ่ฮักทิ้งไปทางไหนและขอคืนนี้หุงขารร้องกล่อมแฟนทุกวันเมื่ คือสัมพันยังฟังเล่นหากมอนมีแฟนแฟน,แฟน,แฟน,แฟนพววพี่น้องบ่อเปิดนายและมีที่แกนแฟนหิิงชายขอขอบคุณเดิอทีกทางดางกันไดแม่บอ่อลืมวุ๊ยเด่นอง ยืนดนมาได้ดีคนยืนดนนี่พวกหวานกับเาบาหวานกับพวกดนกันมันจะขึ้นดลเนี่ยเบาหวานผู้ใดน้อผู้ขาดนี่แหละเดแม่จักรินคือนำขาเป็นปราชาผูนน้ยิ่งใหญ่ที่เมสีเคียงข้างคอยตุนน้มให้เรองเดี๋ยวนี้เกิดเหลวาหอนมีห่วงในเราคอยจับมาจินคนในเมืองยู่ซุลสิบ,บัเตียเพื่อเห็นยังคู่บัดแผลผเหลือแนวสืบต่อ นอกที่เอย้ยพี่คิดว่าเสีย่ยงหน่อยประธูามาห์กับเสี่ยวกองน้องที่เขาคิดเห็นเป็นประกันได้รึเ่าเสน่ห์ทีไปกันป่านเมืองของหเราตัวบางีบ่ค,คือเก่าคือแหลมไปพันน่าซ้ำน่าใสหนาเกลือละเกินสิ่งที่ม่อมเจนเป็นห่วงที่สุดก็คือพระธิดาน,นุพระธูมาห์ลูกสาวของเราที่เจังใดลูกสาวของเราจะใช่ปลอดภัยไป,ไป,ไปคะพระองค์หลวงพี่ท่านใจดีด,ดีว่าก็มีวิธีกแก่แก่วิธีนะปัญหาพระธูมาห์ ไปสดทพงแ่าลจก็ยังถมาละวก็ยังมาแล้วก็ยังงมาล้วก็ยังถยาแกิดังถมาล้วก็ยังถมา้ยังเึาล้วกยังมาแวกยัมาวก็ยังงายงถึมาแล้วก็ยันถึม้วก็ยังาล้วก็ยัาลวกยาวก็งอาแวก็มาแวก็ังายงมล้กยังมา้ยงมาแลกยังถก็รังถึไม็ยังา เสด็พ่อเสด็จแม่ทีคะปฐุมมาเป็นไปได้ไหมคอเป็นแบบนั้นปทุมมาขออยู่น้านเสด็จพ่อเสด็จแม่เลบ้าไหมคะปุมมาโอ้จะฟังพ่อห้ายใจว้าง่าถ้าลูงเขาไปดูแม่ก่อนลกงมีอ่าหลเชื้อเต็สิ่หลอดแน่เม่ต่อไปส่วนพ่อก็มีรักสีตาบที่นั้นของไปจนไรงานคุ้มเ่ยสร้ลงสาใจีเลย ผู้ชมมาลูกคุณคุณพ่อคุณแม่ดุร้ายจังหูจากวาวบบาดเมืองของเราต่อไปมีใบ้านทีน่ไปไปส่งตาตะเกิดกินดาวจนผมเสียเลยก็จะตายกันเป็นเดือแม่บ้าพ่อแม่จะตายหายจไมีชีวิตหลอดขาไปอยู่ในกรงสนารุลาเนาะถ้าบ้านเธอเงินนกปชม พ่อเดิจแม่ปทุกบ้านตบกวาดรปใ้เลคะใช่เหตุผลไหมคะหลวงยมทำตามเลยคะพระอ๋สนนสิน้์มาท่านนาหลังจากเียไปเจะไปเตรียมซิ้เตรียมองเตรียมซ้ำท่านลูกสาวไทยีพ่อออเส็จแล้กององจว่า่แต่การของพี่กองหนึ่งต้องทรมานแนนอนเลยซืสอหาวิที่แก่ได้เก่อนดิซีพยองเพราะต้องฮ็ดกองงูเี่ยพยองแล้วก็เอาซิวเอาสะวันเอาขวัญไปจอปองไว้พยองเอา ตัวี่จอยนะย่งแตหาย้ขียังเยวขันปอมปองขีนปองเยีะเวมันก็เป็ดกุ้งกองคบใสยางเหี้ยเโอ้ยไมพันโยงใส่ยางขีนใส่สยางเลยแ่บอกอ่าอะะพ่เีกัน no> อู่ในสา่เ้่ิมาอได้าไปงอไปเพราะฉะนั้นพวกเรารีบเปจัดเตรียมกองงวยบอกงเลยไปยอคะรป่จนพระองค์เดี๋ยท่นเหตุการณ์นั้นยัฮัลโ งส่งต่อนงานก่อนลัมทีอีกหนึ่งศิลปินของแฟนแปลผู้หญิงรัตนพอดเพชรบ้านแหน่เป็นกันแล้ว